อ่าก็สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้อ่าหลังจากเมื่อวานนะครับครูอธิบายเรื่องการเข้าห้องเรียนนะครับ การเข้าห้องเรียน การเข้าทำงาน การเข้าบทเรียนเข้ายังไงนะครับ วันนี้เราจะมาขึ้นหัวข้อแรกนะครับ ความหมายและประเภทนะครับของภาพในงานกราฟิกนะครับ จุดประสงค์ของเราถ้าเรียนเรื่องนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับหนึ่ง บอกความหมายของคอมพิวเตอร์กราฟิกได้อย่างถูกต้องนะครับสองนะครับสองอธิบายความแตกต่างของภาพกราฟิกแบบเวกเตอร์แล้วก็ raster ได้นะครับนะ อ่ะทีนี้ครูจะย้อนกลับไปที่ Facebook ก่อนนะครับ หน้า Facebook ก่อน อ่ะครูหลังจากอัดคลิปวิดีโอนี้เสร็จนะครับ ครูก็จะโพสต์ไฟล์เนี้ยลงไปในท้าย อ่าเขาเรียกว่าอะไรอยู่หน้า wall ของกลุ่มนะครับ Facebook ของเรานะครับ ก็ให้นักเรียนศึกษาวิดีโอเรื่องความหมายและ นะครับและส่วนและประเภทของไฟล์ในงานกราฟิกนะครับ ครูก็จะมีวิดีโอลงให้ตรงนี้นะครับ อ่าครูก็จะวีลงต่อท้ายตรงนี้นะครับ หลังจากนักเรียนดูวิดีโอเสร็จนะครับ ให้พวกเราคลิกเข้าไปที่บทเรียนก็คือคลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปตรงนี้ อ่านะครับ มันจะเด้งมาที่หน้า อ่าหน้านะครับ ครูจะลงเนื้อหาความรู้ไว้ตรงนี้นะครับนะ เลื่อนลงมาดูว่า อ่าหลังจากเรียนเรื่องนี้แล้วอธิบายความหมายของกราฟิกได้ อธิบายความแตกต่างของภาพกราฟิกแบบ raster และเวกเตอร์ได้นะครับ ทีนี้เนื้อหาครูก็จะลงไว้ตรงนี้นะครับครูก็จะลงไว้ปัจจุบันนะครับก็คือเหมือนประมาณว่าไม่มีใครสามารถปฏิเสธว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยเข้ามามีชีวิตมีบทบาทในชีวิตของพวกเรานะครับเนี่ยเดี๋ยวครูจะอธิบายในวิดีโออีกทีนึงนะครับ ทีนี้ เนื้อหาถ้าวิดีโอไม่เข้าใจครูจะลงเป็นสไลด์ไว้ตรงนี้นะครับ พวกเราก็เลื่อนดูว่า มันคืออะไรนะครับ เสร็จแล้วถ้าเครื่องไหนโน้ตโทรศัพท์เครื่องไหนหรือ พี ซี ไหนที่เปิดไม่ได้ครูจะลงเป็นสไลด์ให้ไว้แบบนี้นะครับ ครูก็ทำเป็นทีละเรื่องไว้ อ่าพวกเราก็สามารถเลื่อนดูได้เลยตรงนี้นะครับ กดเลื่อนดูได้เลยนะครับ อ่าครูจะย้อนกลับมาที่ไฟล์ PowerPoint ของครูที่ครูเตรียมไว้นะครับ มาดูเรื่องแรกนะครับ เรื่องแรก กราฟิก กราฟิกคืออะไรนะครับครูสมมุติว่าสมมุติถ้านักเรียนต้องการ เขียนภาพเขียนเรื่องราวให้เพื่อน เข้าใจในสิ่งที่เราต้องการจะสื่อความตรงนี้ อันนี้ครูบอกว่ามันคือกราฟิกนะครับ กราฟิกคืออะไรนะครับเขาบอกกราฟิกก็คือการสื่อความหมายด้วยเส้นนะครับ สัญลักษณ์ รูปวาด ภาพถ่ายกราฟแผนภูมิการ์ตูนอื่นๆนะครับ เพื่อให้สื่อความหมายของข้อมูลที่เราต้องการ ให้คนอื่นเข้าใจนะครับ กราฟิกอาจจะอยู่ในรูปแบบของรูปวาดนะครับ ภาพถ่าย อ่าที่ประกอบด้วยเส้นข้อความแผนภูมิอยู่ที่เราจะจัดรูปแบบนะครับ เราจะเอามาจับมาวางยังไงก็ช่างนะครับ อันนี้เขาเรียกว่ากราฟิกนะครับ อ่าเช่นตัวนี้นะครับ งานกราฟิกเห็นไหมภาพวาดจิตรกรรมฝาผนัง ภาพวาดจากสมุดวาดรูปวิชาศิลปะเนี่ยเราต้องการสื่อเรื่องเรื่องหนึ่งให้คนอื่นเข้าใจแล้วก็วาดออกมาเป็นรูปภาพอ่าถ้ารูปภาพมันไม่สื่อเราก็ใส่ข้อความ ถ้าข้อความมันไม่ชัดเจน เราก็ใส่แผนภูมิใส่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะใส่เส้นใส่อะไรเพื่อสื่อให้คนอื่นเข้าใจนะครับ ทีนี้เมื่อพูดถึงกราฟิกแล้ว มันจะมีศัพท์อีกคำหนึ่งก็คือคอมพิวเตอร์กราฟิกนะครับ คอมพิวเตอร์กราฟิกกับกราฟิกสองตัวเนี้ยจะเหมือนกันนะครับคือจุดประสงค์หลักก็คือต้องการสื่อความหมายนะครับ สื่อความหมายให้คนอื่นเข้าใจตามที่เราต้องการนะครับ แต่มันต่างกันตรงไหนนะครับ ต่างกันที่ คอมพิวเตอร์กราฟิก เราจะใช้ใช้อะไรครับ ใช้คอมพิวเตอร์เป็นตัวสร้างชิ้นงาน เป็นตัวสร้างสื่อ สร้างกราฟิกเพื่อสื่อความหมายนั้นนะครับ ให้คนเข้าใจ แต่ถ้าเป็นกราฟิกธรรมดาเนี่ยจะไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์ เราจะทำเองจะเอากาวเอาอะไรมาแปะมาติด แล้วแต่เราเพื่อสื่อความหมายนั้นนะครับ อันนี้เห็นไหมครับคอมพิวเตอร์กราฟิกนะครับ ใช้คอมพิวเตอร์เป็นตัวสร้างชิ้นงานออกมานะครับ ตัวแรกตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ทำจาก Paint ตัวที่สองทำจาก Photoshop ซึ่งเราก็จะเรียนในเทอมนี้นะครับเนี่ย สานพลังสู้ภัยโควิดเห็นไหมครับพวกนี้ ทำจากโปรแกรมคอมพิวเตอร์กราฟิกทั้งนั้นเลยนะครับ อ่ะทีนี้เมื่อ มีกราฟิกคอมพิวเตอร์กราฟิกเสร็จนะครับ เราเคยสงสัยไหมว่าไฟล์ที่เราถ่ายออกมาจากโทรศัพท์ ถ่ายออกมาจากกล้องเนี่ยมันคือไฟล์ประเภทอะไรนะครับ รูปแบบของภาพในงานกราฟิกนะครับ มันจะมีอยู่สองแบบนะครับ คือแบบ raster กับแบบเวกเตอร์นะครับ raster คือข้างบน เราสังเกตดีๆข้างบนเห็นไหมครับ จากภาพปกติภาพแรก เมื่อเราขยายจะเจอภาพที่สอง นั่นหมายความว่าแบบ raster ก็คือถ้าเมื่อไหร่ที่เราขยายภาพปุ๊บภาพมันจะไม่ชัด แต่ถ้าแบบเวกเตอร์นะครับเนี่ยแบบเนี้ยเวกเตอร์ตัวนี้นะครับ เราจะขยายมันเท่าไหร่ขยายยังไง ภาพก็ไม่เบลอภาพก็ยังคมชัดเหมือนต้นฉบับเสมอนะครับ อ่ะทีนี้ มาดูภาพแบบ raster นะครับ ภาพแบบ raster เป็นภาพที่ประกอบไปด้วยจุดเล็กๆนะครับเขาเรียกว่าพิกเซล มาเรียงต่อกันนะครับ ในหนึ่งรูปภาพเนี่ยจะมีจุดเล็กๆ หลายๆรูปนะครับ เรียงต่อกันเกิดเป็นหนึ่งภาพนะครับ ตัวอย่างของภาพแบบ raster เช่นภาพแบบ บี เอ็ม พี เจ พี จี กิฟ ที ไอ เอฟ นะครับ พวกนี้เมื่อเราขยายเนี่ยเราจะเจอเป็นช่องสี่เหลี่ยมนะเดี๋ยวครูจะขยายภาพให้ดูนะครับ เดี๋ยวครูจะลองขยายภาพให้ดู พวกเราดูภาพนี้นะครับ อ่าภาพนี้คือภาพแบบ raster นะครับคือต้นฉบับเลยถ้าเราดูด้วยสายตาเนี่ยภาพมันจะมีความคมชัดนะครับคมชัดปกติแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราขยายนะครับเราขยายขึ้นไปเห็นไหมครับ มันจะเป็นจุดสี่เหลี่ยมเล็กๆหลายๆจุดเรียงกันเรียงกันขึ้นมาเกิดเป็นรูปภาพหนึ่งรูปนะครับแต่เมื่อไหร่ที่มันอยู่ในระดับสายตาค่าปกติของมัน เราจะมองไปเห็นเป็นภาพปกติเห็นไหมครับอันนี้คือภาพ เหมือนกันภาพที่เกิดจากกล้องถ่ายรูปนะครับเดี๋ยวกูหาให้ดู ภาพที่เกิดจากกล้องนะครับเราถ่ายมาจากกล้องสมมติ เครื่องครูช้ารอแป๊บนึง อ่าเห็นไหมครับ ภาพนี้คือถ่ายจากกล้อง กล้องดิจิตอลนะครับ แต่ถ้าเราดูด้วยระดับสายตาเนี่ยเห็นไหมครับภาพมันคมชัด แต่เมื่อไหร่ที่เราขยายนะครับขยายขึ้นไปให้สุดเห็นไหมครับ เราจะเจอจุดสี่เหลี่ยมเล็กๆเห็นไหมครับจุดสี่เหลี่ยมเต็มไปหมดเลยจุดสี่เหลี่ยมแต่ละจุดตัวเนี้ยแทนสีหนึ่งสีนะครับ เมื่อจุดเยอะๆมารวมกันเกิดเป็นภาพขึ้นมาหนึ่งภาพนะครับอันนี้เขาเรียกว่าภาพแบบ raster นะครับ แล้วภาพแบบเวกเตอร์ล่ะคืออะไรนะครับ อ่าถ้าเราสังเกตดีๆเวกเตอร์ขวามือตรงนี้เห็นไหมครับ เขาขยายสิบสองเห็นไหมครับ ขยายออกมาจากภาพเล็กๆขยายมาใหญ่ภาพก็ยังคมชัดไม่แตกไม่เบลอไม่มีช่องอันนี้เขาเรียกเขาเรียกว่าภาพแบบเวกเตอร์นะครับเวกเตอร์คืออะไรนะครับเป็นภาพกราฟิกที่เกิดจากการประมวลผลทาง คณิตศาสตร์นะครับ มีสีมีตำแหน่งที่แน่นอนภาพจะมีความเป็นอิสระต่อกัน นะครับ เมื่อเราขยายภาพนะครับความละเอียดของภาพไม่ลดลงนะครับภาพก็ยังคมชัดอยู่เสมอเนี่ยเขาเรียกว่าภาพแบบเวกเตอร์นะครับสองอันนี้ต่างกันยังไงนะครับ raster ขยายแล้วภาพจะเบลอนะครับแต่ถ้าเป็นเวกเตอร์ปุ๊บขยายภาพจะคมชัดอยู่เสมอนะครับคมชัดอยู่เสมอ นะครับ ทีนี้เมื่อกี้ครูพูดขึ้นไปคำหนึ่งคำว่าพิกเซลนะครับ พิกเซลก็คืออะไรนะครับ เคยได้ยินไหมความละเอียดของกล้อง กล้องถ่ายรูปในโทรศัพท์เนี่ย เก้าล้านพิกเซล สิบสองล้านพิกเซลสิบหกล้านพิกเซลเห็นไหมครับเราจะได้ยินบ่อยมากคำว่าความละเอียดของกล้องความละเอียดของโทรศัพท์กล้องถ่ายรูปเห็นไหมครับ ความละเอียดเท่านั้นเท่านี้พิกเซลนะครับ นะพิกเซลย่อมาจาก picture นะครับกับ element นะครับซึ่งคือหน่วยพื้นฐานที่เล็กที่สุดของภาพดิจิตอลนะครับนะ พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือการเปรียบเทียบได้กับจุดสีของภาพหนึ่งจุดสีก็คือสี่เหลี่ยมหนึ่งช่องเทียบได้กับหนึ่งจุดสีนะครับนะ อ่ะทีนี้จุดสีหลายๆจุดเรียงชิดติดกันทำให้เกิดเป็นภาพนะครับหนึ่งพิกเซลนั้นจะมีสีได้หนึ่งสีเพียงเท่านั้นนะครับเหมือนที่ครูขยายภาพ Photoshop ให้พวกเราดูเมื่อกี้ เราจะเจอจุดสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับ อ่ะทีนี้นะครับ เมื่อเรารู้แล้วว่ากราฟิกคืออะไรคอมพิวเตอร์กราฟิกคืออะไรนะครับภาพแบบ raster แบบเวกเตอร์คืออะไรนะครับ ให้พวกเราเลื่อนลงมาตรงนี้นะครับทำแบบทดสอบท้ายหน่วยนะครับตรงนี้ ชื่อเด็กชาย ตั้งใจเรียนนะครับชั้นมัธยมศึกษาสมมติครูหนึ่งทับสองนะครับเราก็กดถัดไป ครูจะมีข้อสอบอยู่สองแบบนะครับปรนัยก็คือสี่ตัวเลือกกับอัตนัยที่มีที่เราต้องตอบสามข้อนะครับเช่นข้อหนึ่งครูถามว่า ข้อใดให้ความหมายคอมพิวเตอร์กราฟิกได้ชัดเจนที่สุด กราฟิกคืออะไรครับกราฟิกก็คือการใช้คอมพิวเตอร์ในการสร้างสรรค์ชิ้นงานจัดการกับภาพข้อความสัญลักษณ์เพื่อสื่อความหมายให้คนอื่นเข้าใจเราก็เลือกข้อไหนก็ได้ ภาพที่เกิดจากการเรียงตัวกันของพิกเซลอันนี้คือภาพประเภทไหนครูอธิบายไปแล้วว่าภาพประเภทไหนที่ขยายภาพแล้วเกิดเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆหลายๆจุดนะครับอันนี้คือภาพแบบ raster อ่าพวกเราก็ทำทำทำไปอันนี้ครูมั่วไปก่อนนะ อย่าทำตามครูนะครับ ทำเป็นตัวอย่างให้พวกเราดูนะครับแล้วกดถัดไป อ่านี่ยังไม่ได้ทำ นะครับทีนี้มาตอบคำถามอีก สามสี่ ข้อตรงนี้นะครับนักเรียนยกตัวอย่างงานกราฟิกนะครับที่พวกเราพบเจอในชีวิตประจำวันนะครับในชีวิตประจำวันของเราจะพบเจองานกราฟิกมากนะครับ ฉลากยา ฉลากข้างขวดน้ำ ป้ายไวนิลทุกอย่างเป็นล้วนเป็นงานกราฟิกหมดเลยแล้วพวกเราก็ยกตัวอย่างมาห้าอย่างแค่นั้นเองนะครับ คอมพิวเตอร์กราฟิกคืออะไรนะครับคอมพิวเตอร์กราฟิกคืออะไร คอมพิวเตอร์กราฟิกก็คืออะไรครับการสื่อความหมายโดยใช้ใช้อะไรเป็นตัวสื่อนะครับ กราฟิกกับคอมพิวเตอร์กราฟิกต่างกันยังไงนะครับ จงอธิบายความแตกต่างของภาพแบบ raster กับเวกเตอร์นะครับว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรเมื่อกี้ครูอธิบายไปแล้ว raster เมื่อเราขยายแล้วเป็นยังไงเวกเตอร์ขยายเป็นยังไงนะครับมันต่างกันตรงไหนเสร็จแล้วพวกเราก็กดส่งนะครับ เมื่อเรากดส่งเสร็จปุ๊บงานที่พวกเราส่งจะอยู่ในนี้อันนี้เป็นตัวเดิมนะครับครูเดี๋ยวครูจะไปเคลียร์งานเก่าแล้วให้พวกเราส่งเข้ามาใหม่ แล้วมันจะมีคะแนนอยู่ท้ายหน่วยตรงนี้ใครได้คะแนนไม่ถึง สี่อ่าไม่ถึงเอาสามแล้วกันใครได้ไม่ถึงสามให้ย้อนกลับไปทำใหม่นะครับนะสำหรับท้ายหน่วยนี้ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ นะสวัสดีครับ